สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ โอ้ ไม่ต้องร้องครับ ไม่ต้องร้อง มาเยี่ยมแล้ว โอเคครับ
สวัสดี
สวัสดีครับหมอ หมออยู่คนเดียวเหรอครับอยู่คนเดียว อืม อืม
พ่อดีใจนะดีใจ
ไม่คิดว่าจะมาใช่ไหมครับ
พ่อเรา ได้ละ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์
วันนี้กินข้าวกับอะไรครับเนี่ย
ยังไม่กินข้าว พ่อยังได้เขาเรียกอะไรเมื่อกี้เขาเรียกคือก็อะไรว่ากัน
อยากได้ walker
ที่ปิดที่พับได้นั้น
walker แบบพับได้นะ walker
อ่าพอดีเวลาหมอไปกูโบหมอจะได้ เดินไปหน่อย พอหมอจะไปกูโบวันจันทร์กับวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์
อ๋อ
มันแม่พ่อลูกหลานเป็น
อยู่ที่นั่นหมดเลย
นั่นหมดเลยแต่ดีที่ว่ามันแค่ไง แต่ความทำความสะอาดแล้วยากแต่เดินไม่ได้ไงหมอนั่งคิดแล้วว่า คงอีกนานจะมาเพราะว่า หมวดเขาไม่ใช่ว่างใช่ไหมช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ ตลอด
อืม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆ
อ่าลองดูลองดูว่าใช้ได้ไหม เนี่ย walker แบบพับได้ที่เหมาะต้องการครับ
อ่าใช่
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า อ่ะลองดู
อ่า
ลองดูความสูงก่อนว่าโอเคไหม ไหนลองเดินให้ผมดูหน่อยว่าเหมาะเดินได้ไหม พอดีไหมครับความสูง
พอดี
ความความสูงได้นะ
นะ
โอเค ไม่ต้องปรับเลยเป๊ะ
ดีใจมากมาก หมอไม่นึกเลยว่าหมอจะมาวันนี้
ลำบากเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันครับเนาะ อืม อืม เหมาะได้ไม้เท้าวันนี้เหมาะจะเอาไปทำอะไรครับ
หมอจะไปกูโบ เพราะมันง่ายค่ะ ที่กูโบมันยาก แต่ทำความสะอาดยาก หมอก็เลยตั้งใจขอ
ตั้งใจก่อที่จะเอาไม้เท้าเนี่ยเดินไปคูโบ
ใช่
โอ้
เพื่อทำความสะอาดกูโบไง ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณจริงๆอัลฮัมดุลิลละห์ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองค่ะ
อาอามีนครับ